ไอตอนโดดไม่เท่าไหร่ ตอนเดินขึ้นนี่เหนื่อยกว่า สาธุ พัก โอ้ย โอ้ย ตอนโดดบ่ท่าใดตอนย่างขึ้นคือจังส่งเมื่อยน้องบัดนี้ อึบ อึบ ขาหนีตอบบ่ครับ โอ้ย เดี๋ยวขอพักหายใจแป๊บนึง มีทั้งหมดกี่เส้นครับ ป้าด ได้ย่างไก่อีกบ่นี่ครับ โอ้แม่คือจัง ปวดขาแต่ว่า เอาเจ้าของมาทรมานตัวนี้แม่ <laughs> ส่วนลูกสาวเล่นน้ำกับบ่เล่น อึบ นั่งลง เดี๋ยวนะ จับตรงไหนได้ลูก จับตรงนี้ ตรงนี้จับไม่ได้ เหยียดขาเลย มาถึงแล้ววังเวียง คนแก่วัย48ก็เล่นได้เด้อทุกคน ว้าย
จับเชือกไว้
อุ้ย โอ้ย โอ้ย เหงื่อแทบแตก โอ้ย โอ้ย
โอเคไปเลย
โอ้ตายตายตาย ทั้งนี้บ่จ้า
จ้า
โอ้ ทุกคน ไปใส่บ่นี่จ้า
ไปนี่เลยจ้า
โอ้ย
ดึงมาเลยจ้า ดึงแรงๆเลยโอเค
เดี๋ยวให้หนูเศร้าเมื่อยกันแป๊บนึง
โอเคไม่เป็นไรยืนขึ้นก่อนก็ได้เกาะไว้ก่อนก็ได้ ค่อยไป
ปึ๊บโอ้ยอย่าเพิ่งจับอันนี้ใช่ไหมคะ
โอเค
เดี๋ยวนะ ขอ จับ เดี๋ยวนะ
นั่งลง
จับตรงนี้
ไม่จับก็ได้ปล่อยมือเลยก็ได้ไปไม่
อุ้ยมันจะไอ้นี่บ่จ้า
เป็นไรไม่เป็นไรไม่
จับตรงนี้ได้ไหม จับตรงนี้ไม่ได้
ไม่จับก็ได้ปล่อยไปเลยโอเคหนึ่งสองโอเค
ปล่อยตรงนี้นะ
ปล่อยมือได้ปล่อยมือได้
อ้าย อ่ะ
ลองปล่อย
อ่ะ
แบบทำใจสบายสบายแล้วก็ถ่ายรูปไปเลยถ่ายวิดีโอไปเลยโอเค one two three
หนึ่ง หนึ่งสอง สามว้าว ต้องมาลองเด้อทุกคนต้องมาลอง มีคนรอรับเราอยู่อุดกรรมเชือกอู้ตายแล้วอยากให้ลูกมาโดดด้วยเลย โอ้ยจ้างนาง500นางยังไม่ยอมโดดด้วยนะทุกคน ไปทางไหนต่อครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่า กี่เส้นแล้วเนี่ย1 3อีก5เส้นทุกคน เดี๋ยวให้ดูหน้าอีแม่ก่อน อู้ คือตอนนี้ แบบ โอ้ยยาดมต้องเข้าแล้ว ไม่ไหว ซิปไลน์ที่วังเวียง เดี๋ยว อ่ะให้ดูข้างหน้านี่สะพาน โอ้ยมันก็สนุกอยู่นะทุกคนมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเราคนกลัวความสูงเรายังเล่นได้เด้อ นี่มาคนเดียวเลยฉายเดี่ยวลูกไม่มาลูกไม่เล่นด้วยลูกอยู่คาเฟ่ข้างล่างโอ้ย สวัสดีค่ะ
หลังจากเราโดดด่านนั้นเสร็จแล้วเราก็มาข้ามสะพานตรงนี้แหละค่ะมาเพื่อเจออีกด่านต่อไปแต่มันสนุกมากนะทุกคนนะเนี่ยเรามากับลูกสาวแต่นางไม่ยอมเล่นนะนางนั่งอยู่คาเฟ่ข้างล่างนะนั่งรอแม่ไงให้คุณแม่วัย48 ปีโดดแทนนะคุณดูสิมันสนุกมากเลยนะรอบแรกอะเรามาแล้วแต่เราไม่ได้เล่นนะคะเพราะว่าเวลาเราไม่พอเนาะเราก็ไปหลายที่ไงอันนี้รอบสองเรามากันแล้ว นางก็ไม่ยอมเล่นอยู่ดีแต่นี่เราก็เป็นคนกลัวความสูงนะทุกคนนะเรากลัวความสูงนะอันนี้เราจะไลฟ์สดไว้แต่ว่ามันติดเพลงนะทุกคนนะเราก็เลยต้องมาพากย์เสียงใส่ไป แต่มันสนุกนะทุกคนนะสนุกจริงๆนี่ต้องลองมานะทุกคนใครไม่เคยมาเล่นนะนี่จะเป็นซิปไลน์ที่สะพานฟ้าเนาะตรงถ้ำน้ำฟ้า เราจะตอนเรามานี่อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 300,000 นะ 300,000 กีบทุกคนก็ไปคูณเอาสำหรับค่าเงินเนาะตอนเรามาเราแลกได้630นะ630นะคะสนุกมากเลยนะทุกคนแบบอยากให้ทุกคนมาลองอ่ะคือมันสักครั้งหนึ่งอ่ะมาแล้วเราก็ต้องมาเล่นกันนะทุกคนนะดูสิว่ามันจะสนุกสนานแค่ไหนแบบเราแหกปากลั่นแบบลั่นป่าเลยนะแบบเสียงเรากรี๊ดแบบ กรี๊ดลั่นเลยนะกว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้อู้มันเสียวอ่ะทุกคนเสียวมากเลยนะ
ม้วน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 โอ้ย จับไปแล้ว โอ้ยเสียวจับเชือกไม่ทันโอ้ยชีวิตมีน้อย
เดี๋ยว
ไม่ใช่แมวเก้าชีวิตนะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวลงกันลงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
สวัสดีค่ะโอ้ยรับชมจากที่ไหนเม้นมาบอกได้นะนี่อยู่เวียงวังเวียงค่ะโอ้ตายแล้วเหงื่อแตก เฮ้ยเอ้ยนี่สะพาน
ไปฮอดอันเนินนั่นน่ะถ่ายอันไปทางต้นไม้ใหญ่เลยจะได้ภาพงามงามเลย
โอเคจ้าอู้ตายตายอีกกี่เส้นนี่จบหมดเนี่ย
แปด
อันนี้ได้กี่เส้นแล้วเนี่ย
สี่
4 เส้นทุกคนเพิ่งมา4 เส้นได้ครึ่งทางแล้วนะคะโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเราก็จะไปบุรกูลต่อเนาะไปเล่นน้ำให้เหงื่อตรงนี้เหงื่อออกก่อน เฮ้ยเรากลัวความสูงเราเล่นได้นะ นี่เรากลัวความสูงเราเล่นได้นะทุกคนเราเล่นได้โอ้ย มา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  ใครมาวังเวียงมาเล่นกันโอ้ยดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวทำใจก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อน โอ้ย โอ้ย ตอนแรกว่าจะถ่ายเป็นคลิปนะทุกคนเอาเป็นไลฟ์สดดีกว่าให้ทุกคนได้มาดูด้วย ฝากติดตามด้วยนะคะ โอ้ยมันเสียวขาจริงอยากจะวิ่งไปให้มันเร็วๆเลยแต่วิ่งไม่ได้ขามันสั่น ขามันสั่นมากทุกคนอุ้ย สบายดี โอ้ย
มาเลย
ขาอ่อนขาอ่อนโอ้ยคุยอ้อมก่อน
มาคนเดียวก็
มาคนเดียวลูกสาวไม่เล่นด้วยโอ้ยโดนแบบนี้จะแบบอย่างนี้อีกกี่อันเนี่ย
ไปจากนี้ไปจุดนี้แล้วเหลือสาม สามกับจุดจบ เขาไม่กล้าเล่นใช่ไหม
ลูกสาวไม่กล้าเล่น
เออโอเคนั่งลงก่อนนะครับ
เดี๋ยว นั่งลงก่อน
อ่า
จับตรงไหนได้เหมือนเดิมตรงนี้
ใช่
ตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ตรงนี้ก็ได้เออไปเลย
ได้เนาะ ไปนะทุกคนนะ
อ่าปล่อยมือไปก็ได้พร้อมยังไป
สู้สู้มาแล้ว พร้อมแล้วจ้า 1 2 3วู้ มาแล้วเย้ เอียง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  ว้าว จับโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหงื่อแตกเดินขึ้นไปอีกเหรอลูก
โอนเอาอาหารอันบ่นั่นตัวเปิ้นขึ้นน่ะ อันเหรอ หนอมบัวนั้น50,000ก็อย่างว่า
มันสุดยอดมาก
เอา300,000อันนั้นมันเม็ด
โอ้ย
หมื่นใจ
โอ้ย มันสุดยอดมากทุกคน อันนี้เล่นเหงื่อแตกแล้วเราต้องไปหาอะไรกิน ไม่ไหวแล้วจ้างน้องมิ้น500มันยังไม่เล่นด้วยเลยคิดดูมันไม่อยากได้ตังค์500ดูมัน โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยตรงนี้สูงไหมลูก สูงที่สุดหรือเปล่า
สูงสุดน่าจะเป็นด่านสอง
ฮะ
ด่านสองสูง
ต่อจากด่านนี่เหรอหรือว่า
ผ่านมาแล้ว
อ๋อผ่าอ๋อตรงนั้นแน่ๆเลยตรงว่านั้นสูงกว่าเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย นี่แหละมารอบแรกไม่ได้เล่นรอบสองก็ต้องลอง เดี๋ยวนะ
กี่รอบแล้ว
สองรอบแล้วครับ รอบที่แล้วไม่ได้เล่น
มากับใคร
มากับลูกสาวลูกเดี๋ยวนะขอแม่ดมยาดมแป๊บนึงโอ้ไม่ไหวทุกคน <laughs> ฝากถือให้หน่อย โอ้ยขอดมยาดมแป๊บนึงไม่ไหวเลยทุกคน
ลูกสาวไม่เล่นเลย ลูกสาวไม่เล่น
<laughs> ลูกสาวไม่เล่นนางกลัวนางกลัว ด่านนี้แล้วก็เหลืออีก
สอง
สอง อันนี้ไม่สูงใช่ไหม อันที่สองสูงกว่า มันก็ไม่ต่างกันนะทุกคน ไอ้ยะ เราก็ขาสั้นซะด้วยสิเดี๋ยวนะล้างเป้าไปหมดเลยโอ้พระเจ้าจอร์จ สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดเหรอ
จากสปป.ลาววังเวียง
เก่ง
จับตรงนี้ได้ไหม
จับตรงนี้
จับตรงนี้นะ มันจะไม่หลุดนะลูก
ใช่
จับตรงนี้ได้ไหมถ้าสมมติ
ตัวนี้
ตัวนี้ โอเคตรงนี้นะ
ไปเลย
ไปเลย ว้าย โอ้ยตรงนี้สูงอะทุกคน โอ้ยสูงมากสูงมาก โอ้ ไอ้ยะเราต้องจับเชือกด้วย โอ้ย เอา โอเคขอบคุณครับ โอ้ยทีนี้เราจะเป็นแบบ อู้นี่ถ้ำนางฟ้าอยู่ตรงนู้นให้ดูไอ้สะพานฟ้า สะพานฟ้าอยู่ตรงนู้นนะเราผ่านมาแล้ว เราผ่านมาแล้วทุกคน โอ้ย โอ้มันสนุกสนุก ใครมาต้องมานะทุกคนนะนี่เราใช้เวลาไลฟ์สดอยู่แค่11 นาทีเราผ่านมาแบบจะใกล้จะถึงด่านสุดท้ายแล้วอะ นี่ ด่านนี้ ก็ลงตรงนู้น อันนี้ด่านสุดท้ายหรือเปล่าคะ เอายัง <laughs> เหมือนขาจะอ่อนแล้วเลย <laughs> อู้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย สบายดีโอ้ยโอ้ยพักขาก่อน
นั่งพักก่อนก็ได้
ขาอ่อนทุกคนเดี๋ยวขอคุณแม่นั่งพักก่อนนะ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยดมยาดมมาเมื่อกี้นี่ โอ้ยนี่นี่นี่ต่อไปเราจะไปตรงนี้เส้นนี้เส้นนี้แล้วก็
อย่างอีอันกับพื้นบนจุดที่เราใส่สุด
อีกอันนึงอันสุดท้ายนี้สูงไหมไม่สูง
ไม่สูง สั้นนิดเดียว
สู้ สู้ไหมทุกคนสู้นะ สวัสดีค่ะรับชมจากไหนเม้นได้นะคะ เราจะไปนะ เราจะไปเล่นน้ำที่บุรกูลต่ออันนี้ทำไมเอาข้างหลัง
อันนี้มันจะเป็นซูเปอร์แมน
อุ้ยตายแล้วไม่ซุปได้ไหมอะ
ต้องได้ไปทุกคน
ตายแล้ว
ขยับไปหน้านิดนึง
แล้วอันนี้แล้วยังไงอะคะ
มาคนเดียว
มากับลูกสาวจ้ะ ลูกสาวไม่เล่น เดี๋ยวสร้อยเราอยู่ไหน เดี๋ยวหลุด
พร้อมนะ
อันนี้ต้องนั่งไหมคะ
พร้อมแล้วนั่งลง
นั่งลงอย่างนี้นะคะ
กางแขน
เดี๋ยว กางแขนอย่างนี้นะ จ้ะ ปล่อยขาเลยหรือว่ายังไง
ปล่อยเลย กางแขนกางขาแล้วก็ปล่อยไปเลย
จ้ะ 1 2 3ว้าว จะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหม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  โอ้ย ตาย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  มัน โอ้ อึบอึบอึบ อ้าวแล้วด่านนี้เหรอครับ เฮ้ย สร้อยยังอยู่นะ โอ้ยอีกด่านหนึ่งอีกด่านหนึ่งก็เสร็จแล้วทุกคน ให้ดูข้างหน้าเลยแล้วกัน หายใจแป๊บ หายใจแป๊บ นี่ข้างล่างคนเขาพายเรือ โอเคจ้ะ
เราจะมารับ
อ๋อโอ้โอ้โอ้ สงสัยลูกจะได้ยินเสียงแม่แหกปากดังกว่าเพื่อนแล้วมั้ง
เดินนั่งลง
อันนี้เป็นแบบไหนคะอันนี้
เหมือนเดิม
แขนอันนี้ไว้ยังไง อย่างนี้เลยเหรอคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นั่งลง เย้ <laughs> เห็นอะไรไหมเนี่ยทุกคนโอ้ยแม่น้ำซองโอ้ยไอ้ยา ขวาโอ้ยเกือบไม่ทัน โอ้ย
โอเคไปเลย
โอเคแล้วใช่ไหมจ๊ะ เสร็จ จบภารกิจเล่นซิปไลน์8สายของเรา สนุกมากทุกคนใครมาต้องมาลองนะนู่นคนอื่นเขาเล่นอยู่นู่น โอ้ของเราจบแล้ว จบแล้ว มัน ทุกคนมันสนุกมาก ใครมาต้องมาลอง โอเค ขอจบการไลฟ์สดไว้นะที่นี้เรารอดตายแล้วเราไป โอ้ เย็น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 
โอเค
โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อึ๊บ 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 หมวกหมวกหมวก โอ้ยสนุกมากทุกคนต้องมาลอง โอ้ยแว่นหมวก โอ้ยโอ้ยลูกแว่นกับหมวกตัดให้ได้ไหม
ไม่ตัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่แว่นตา เอาแล้วไปสอนก็ ตัดหน่อยสิไปสอนนั่น
เนี่ยนึกว่าตัดผม
โอ้ตัดใส่
<laughs> โอ้มวนแห้งโอ้ตายแล้วโอเคค่ะโอ้ เสร็จแล้วทุกคนภารกิจ เล่นซิปไลน์ที่วังเวียงสร้อยเรายังอยู่ไหมสร้อยเรายังอยู่นะ โอ้โหมัน แบบ สุดยอดมาก นี่เขาก็กำลังจะ นี่แล้วเขาจะมีกรุ๊ปทัวร์อีกนะ นี่ เขาก็จะมีเล่นอีกแต่ตอนนี้เราเสร็จแล้วนู่นเขาเล่นอยู่นู่น เรานี่ดูด่านนี้ด่านนี้เราผ่านแล้ว มันแบบสนุกมากอะทุกคน เรากลัวความสูงเราก็เล่นได้ทุกคนต้องมานะ โอ้โห เสร็จ ซิปไลน์ที่วังเวียงโห เหงื่อไหลใครย้อยต้องไปกินน้ำเห็นไหม โอ้8 เส้นไอ้ตรงโดดไม่เท่าไหร่นะทุกคนไอ้ตรงโดนเดินขึ้นฐานแต่ละฐานเนี่ยคือมันแบบ มันสุดมากโอเคสำหรับไลน์นี้ จบโปรแกรมเพียงแค่นี้ค่ะ